สวัสดีด้วยนะครับทุกท่าน ยินดีทุกท่านเข้าสู่รายการกัน ARMTV นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Zombie เอ จี ซี สาม นะครับ Part วันนะครับ ขอโทษในเสียงรบกวนนะครับ โหลดนาชิป โอเค มาสักทีเกม ขอต้อนรับสู่ซอมบี้ เอ จี อี คุณพร้อมกับภารกิจแรกหรือยัง เอาไอ้เหี้ยมันซีรีส์ไงวะเนี่ย ใช้สิ่งของย้ายกระหน่ำยิง เปลี่ยนอาวุธ อืม อันนี้เป็นเกมที่ทุกคนต้องเคยเล่นมาแล้วนะครับ เอาละนี่คือตัวละครเริ่มต้น ผมจะมาเริ่มต้นเล่นให้ดูกันนะครับ เป้าหมายคราวนี้คือ ยิงให้มันได้ครบยี่สิบตัว เก็บตังค์ไปซื้อของยิงแม่ง ใส่อาวุธ hammer hammer โชว์โหด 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 มาเหอะกี่ตัวก็มากี่ตัวก็มา โอ้ยเชี่ยมาสองตัว พ่อมึงสายลุมเหรอไอ้สัตว์พ่อมึงสายลุม พ่อมึงสายลุม ไอ้ตังจ๋า ตังจ๋า ยิงแม่ง ยิงแม่ง ดาบกระสุนอัดหัว พ่อมึงตาย มาเข้ามาเลย ฟึบ ไอ้ฮามอะพัง อิส มา มา เดี๋ยวเดียวตัวตัวมา มาเฟียกูไม่กลัวมาเยอะ อย่ามาเยอะ ไอ้สัตว์ ฮะ จะมาไฟกับแฮมเมอร์ ยิงแม่ง ยิงแม่ง โอ้ เครื่องบินมาช่วยแล้ว เดี๋ยวแป๊บ ขอเก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวขอล่าซอมบี้ได้ไหม ขอล่าซอมบี้ต่อ ยังมันอยู่ ยิงแม่ง ยิงแม่ง เก็บก่อน เก็บก่อนก่อน เก็บตังค์ เก็บตังค์ อยากง่ายๆนี่ต้องเก็บไว้ เก็บตังค์เรื่อยๆ เก็บตังค์เรื่อยๆ มา มา มาเลยพี่บี้ เจ็ตสกี เอ้ย คนละคนแล้วไอ้สัตว์นี่ซอมบี้ ไอ้สัตว์เอ้ย มุกเหี้ยอะไรวะเนี่ยละหนึ่ง ผ้าดับเบิล หกคอมโบ เยี่ยม เคาะเพื่อดำเนินการต่อ ตกลง ตกลง ตั้ง บวกอาวุธ ตกลง ย้อนกลับ อะไรวะ รี รีสตาร์ทไง เล่นต่อ ตกลง อ่า ตัง ตังนี่ของจำเป็น หมุนแป๊บ ได้ไหมได้ไหม เย็ดเคได้ตังค์ถึงห้าร้อย วันที่หนึ่งได้ตังค์ละ บรรลุเคมมาเคมมา เฮ้ยกดผิดเคม โอ้ตังค์มีอยู่หมื่นหมื่นเจ็ดเย็ดเคเอ้ยแต่ต้อง โหลดเกมในเครือข่ายมาด้วยว่ะ ติดตั้งเกมหรือดูวิดีโอรับฟรี อยู่ยังไม่รับ แล้ววะ อันดับสามบาบาบา เขาเพย์เกม แก้ไขโปรไฟล์ปัญหารูปโปรแกรมอ๋อเข้าอยู่แล้วนี่หว่า โอเค จะเลือกภารกิจไหนดีวะ หนึ่งสองสามห้า ต้องการอันดับที่ห้าเพื่อปลดล็อกโหมด อันดับสามมาตั้งเลยยัดเข้ อันดับสามมีรถว่ะ อันดับสอง ไม่มีไม่มีงั้นลุยตั้งแต่ภารกิจหนึ่งเลยกัน อืม ขอโทษในเสียงรบกวนที่เสียงเบาไปหน่อยนะครับ อือ hammer hammer โอตังตัง โป้ง headshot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  double kill อินโมโท ชิบหายแล้วมาข้างหลังกี่ตัววะเนี่ย พ่อมึงตายไง เออเออ โอ้ ยิงแม่งยิงแม่งอุ้ยน้ำแข็งยิงโดนน้ำแข็งยิง มาพร้อมบวก เออกูไม่ใช่เสียเลือดกูจะไม่เสียเลือดมึงมากูจะทำสถิติไม่เสียเลือดให้ดู ฟาดแม่งให้ตาย ฟาดแม่งให้ตาย ทุบแม่งโอ้ยเยอะไป พ่อมึงเป็นมาเฟียหรือมาเยอะวะเนี่ย ไอ้สัตว์เอ้ยโดนโดนงับโดนงับ ยิงแม่ง โอ้เย่สองโบ ยิงยิงเข้าไปยิงเข้าไป เข้ามาให้หมดใครจะเข้ามาก็เข้าไฟเหรอไฟเหรอ โอ้เย่เช็คกระสุนที่เหลือใช้เพื่อ reload โอเคเข้าใจแล้ว มาเอา มาแล้วปืนกลเลย เหลือสกอลลิงมานี่ว่ากูลืมยิงแม่ง มาหน่อยมามาเฟียไม่กลัวกูมาเยอะแต่ตอนนี้กูมีของหนักมึงมาพร้อมใช้ พร้อมใช้นี่ เอาน้อยหน่าไปแดกเลยบ๊ายบายเออ ไปแล้วอืมอืม ห้าคอมโบ เยี่ยม โอเค จะเกิดความก้าวหน้าในการเลื่อนขั้น เอ้ย เลื่อนอันดับ เลื่อนอันดับจะได้ลดเว้ย อะไรวะ ซื้อ ไม่เอา ไม่มีตังค์ไอ้สัตว์ แต่ว่าภารกิจที่สี่ ป้องกันเหรอ อืมครับหนึ่งติดตั้ง ฝึก ฝึกไปหนึ่งครั้งเร็วขึ้น โอเค ของชีวิตเพิ่มขึ้น สปีด ตัวนี้มันมีสปีด สองร้อยหกสิบเอ็ด อืม แต่ตัวน่าสนใจนั้นเลยวะ มีฮอกองฮอกอายด้วยสัตว์ เฮ้ย แต่ตัวนี้มันก็ถือว่าเทพนะ เพราะว่า ตัวช่วยอะ เข้าสู่ระบบ Facebook อืม รอทำไมปิด ไอสัตว์ปิดไม่ได้คลิปหายเนาะ อาจจะใช้เวลาสักครู่ในการรับรายชื่อเพื่อนของคุณ รอสิบนาที อ่า ช้ามาก สิบนาที เอ้ย สิบวินาทีกว่าอ่านผิด ชิบหาย โหลด โหลด เออ กูลืมไปว่ากูหลุดจากเฟซนี่หว่า ปิดไปก่อน เดี๋ยวค่อยไปเข้าเฟซแป๊บ เฮ้ย เดี๋ยวค่อยเข้าได้นี่หว่าเฟซ หรือจะเข้าเลย ช่างแม่ง ของพิเศษ มีของให้ซื้อด้วยวะ รถมอเตอร์ไซค์ ปืน ปืน อืม งั้น เลือกตัวนี้วะ เลือกตัวนี้ไปเลย นี่ ย้อนกลับ เล่น ปักพวกลุยกันเลย หมีน้อย ปืนกระบอกเดียว ยิงแม่งด้วยปืนกระบอกนี้แหละ ความแม่นความแม่น ยิงแม่งยิงแม่ง ไฟโฮม ตูม ใช้ระเบิดโคตรเปลืองเลยกู ชิบหาย เปลือง เออ รู้แล้ว
สี่ทุ่มเข้ากูด้วย
เออ
เกมอะไร
เกมนี้ไง
อ่อนนี่หว่าเกมนี้
แหม
เออเราเป็นอะไรกันนะ
ไม่ใช่เครื่อง
อ่ะ ได้จบจบจบแล้ว จบยัง
ว่า
ใช้หมวกวางล่างมันเก
ขอโทษในเสียงรบกวนนะครับ เมื่อกี้เกิดมีคนมาขัดตอนอัดนะครับ งั้นมาเล่นกันต่อเลย โอเค สามห้าคอมโบ ทำลายสิ่งกีดขวางยี่ห้าอัน อัปเกรดอาวุธสองอันงั้นเดี๋ยวอัปเกรดอาวุธก่อนแล้วกัน คาสิโนหมุนแป๊บ เลิกตังค์ไว้กันเหรียญ อืมเข้ามานี่
ทำไมน้ำยาเหลือแค่นี้
อัปเกรด
ฮะ
อัปเกรด
น้ำมันอะไร
เร็วขึ้น โอเค วิดีโอ ลงหน่อยก็ดี ได้ตังค์จากวิดีโอ เจ็ดวิ เฮ้ย เกมนี้น่าเล่นเว้ย โอเค ใช้ได้
ทำไมหน้าหน้านี้หน้าปลาวานไข่มันก็ต้องมันดิ
เอสเคสิ่งของ โอเค งั้นเดี๋ยวขอหาซื้อแป๊บ
แม่กินไม่รอด
ซื้อคืออยู่ไหนวะ ระเบิด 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 ซื้อ ซื้อแค่นี้ลูกหนึ่งระเบิดโคตรแพงเลยสัส โอเค อืม งั้นตอนนี้เอาไว้แค่นี้กัน งั้นขอลาไปก่อนนะครับทุกท่าน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ